ค่ะพี่น้องมื้อนี้พามาต้มไก่ค่ะ ต้มไก่บ้านค่ะ ข้างหม้อแล้วก็เอาข่าตะไคร้ลงค่ะ ใบบักกูดลงค่ะ บักขามเปียกตำ บักขามเปียกบ่ได้ใส่ดอก เอาบักขามใบดีกว่ามันกำลังป่ง ตำพริกกับหอมกระเทียมใส่ค่ะ ก็เอาตะไคร้ใบบักกูด ใบบักขามอ่อนค่ะ รอให้หม้อเดือดแล้วจั่งสิเอาไก่ลงค่ะ เป็นไก่บ้านน่ะค่ะ สุดท้ายก็สิเอาผักอีตู่ใส่ค่ะ ผักอีตู่นี่ขาดบ่ได้ค่ะ อ่า พาแซ่บพานัวค่ะ อันนี้ค่ะ ผักอีตู่ค่ะ หม้อเดือดแล้วก็จั่งสิเอาไก่ลงค่ะ ใบบักขามอ่อนกับกับหน่วยมันน่ะใส่พร้อมค่ะ ข่าตะไคร้เนาะค่ะเนาะ ขาดบ่ได้ บ่มีไผถือกล้องให้ ถือข้างหนึ่ง บ่ทันได้หาซื้อแนวตั้งกล้องอยู่ หม้อเดือดแล้วเราก็เอาไก่ลงเลยล่ะค่ะ หม้อเดือดแล้ว กำลัง กำลังไก่แม่ไข่ อันนี้สุกแล้วจั่งสิเอาผักอีตู่ใส่อะค่ะ ทีหลัง แต่ แต่ว่าผักอีตู่ใหญ่สิใส่ ใส่เดี๋ยวนี้ล่ะ เอาใส่เลยค่ะผักอีตู่ใหญ่ นี่ ใส่หลายบ่ได้ สิเบิ่งหลานบ่ได้ <laughs>